แกต้องแต่งงานแทนฉัน ฉันไม่อยากเป็นม่าย
แต่เจ้าบ่าวตายไปแล้วนี่คะ
ก็ใช่นะสิ ไม่งั้นฉันจะให้แกมาแต่งงานแทนฉันทำไมฮะอย่างโง่ได้ไหมฮะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ตลอดชีวิตของแกเนี่ย แกก็ใช้ชีวิตอยู่แต่บ้านนอกไม่ใช่เหรอ ถึงเวลาละที่แกจะได้มาอยู่ในบ้านมหาเศรษฐี อยู่ในเมืองใหญ่ แต่แกไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเผาศพแน็กแล้วอะ แกจะได้สินสอด100 ล้านบาท แต่ทุกบาททุกสตางค์แกต้องเอามาให้ฉัน ส่วนแกเนี่ย ก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมหาเศรษฐี แต่ไม่รู้นะ อาจจะได้อยู่ในตำแหน่งแม่บ้าน
แต่ว่า
ไม่มีตรงมีแต่อะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันคุยกับฝ่ายเจ้าบ่าวไว้แล้ว ว่าคืนนี้ต้องเป็นแกที่นอนเฝ้าศพของแน็กห้ามไปไหนทั้งนั้น ถ้าฉันรู้ว่าแกหนีไปไหน ฉันเอาแกตายแน่ เจฟ ฝากดูแลมันด้วยนะ อย่าให้มันหนีไปไหน
ได้ครับ
จะว่าไป สามีของฉันเนี่ยก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย นี่นายเป็นผียังไงเนี่ยตายไปแล้วยังขี้เหนียวอีกเหรอ รู้ไหมว่าชีวิตของฉันเนี่ยน่าสงสารแค่ไหน ต้องมาแต่งงานแทนพี่สาวอีกข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ย คืนนายยังมาหลอกหลอนฉันอีกแล้วก็นะ ฉันจะแช่งให้นายไม่ได้เป็นคนไปเกิดเลย
ไม่คิดเลยนะ ว่าภรรยาของฉันเนี่ย จะน่ารัก แล้วก็ปากเจ็บขนาดนี้
นี่นายยังไม่ตายเหรอ
อืม
แล้ว เขาจัดงานศพให้นายทำไมเนี่ย
ฉันเป็นคนจัดเองแหละ ฉันก็แค่อยากรู้ ว่าใครที่มันวางระเบิดรถฉัน แล้วก็อยากรู้ว่าใครที่มันอยากให้ฉันตาย แต่ตอนนี้ฉันรู้ละ เฮ้ย ไม่ก่อน
เฮ้ยหายไปไหนวะ โอ้ย
ทำไมเธอไม่ขัดขืนเลยอ่ะ เธอไม่กลัวฉันหรอ
ฉันคิดว่า คุณไม่ได้น่ากลัวค่ะ อีกอย่าง คุณก็เป็นสามีของฉันด้วย
นี่คุณยินยอมที่จะเป็นภรรยาผมไหม
ก็เราเป็นกันอยู่นี่คะ
จังหวะบรรเลงเพลงที่อ่อนหวานรอยยิ้มที่งดงามเกินต้านทานเมื่อได้เจอ เธอสวยกว่าใครทำฉันเคลิ้มและข้างใคร ในเธอ รอยลิปสติกนั้นที่เธอเคยจูบฉัน ยังจำฝังใจในสัมผัส กลิ่นหอมที่ยวนชวนให้หลงไปทั้งใจ ก็รู้ว่าเธอใช่คนที่รอ
คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ผมก็จะพาคุณไปกำจัดทิ้งไง ในเมื่อคุณรู้ความจริงว่าผมไม่ตาย เกิดคุณปากสว่างขึ้นมาแผนการผมก็พังหมด
เดี๋ยว ก่อนที่ฉันจะตายอ่ะ ฉันขอกินส้มตำไก่ทอดได้ไหม
ได้
เฮ้ย ขอบคุณนะคะ อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้หิวตายอ่ะ <laughs> คุณไม่ฆ่าฉันได้ไหมคะ ฉันเสียจูบแรกไปให้คุณแล้วอ่ะ อีกอย่างฉันก็คิดว่าคุณคือสามีของฉันอ่ะ ไว้ชีวิตฉันเถอะนะคะ ถ้าคุณไว้ชีวิตฉันแล้วก็ ฉันสาบานเลยนะว่า ฉันจะปิดปากเงียบ ไม่บอกว่า คุณยังไม่ตายอ่ะ และที่สำคัญเนี่ย ฉันจะช่วยคุณจับพี่ชบาแล้วก็สามีชั่วๆของเขาด้วยค่ะ
ก็ได้ ฉันไว้ชีวิตเธอก็ได้ ถือว่าเป็นการชดใช้ที่ฉันจูบเธอเมื่อกี้ แต่ยังไงเธอก็ต้องโดนลงโทษ ส่งมือมา ฉันจะตัดมือเธอก่อน นี่เป็นแหวนประจำตระกูลของผม ตอนนี้ คุณเป็นภรรยาของผมแล้วนะ กินแค่นี้เองเหรอ
อิ่มแล้วค่ะ
อีเมยมันหายไปไหน เมย อีเมย นี่แกเป็นเจ้าสาวยังไงฮะ ไม่อยู่เฝ้าศพเจ้าบ่าวเนี่ย เจ็บฉันบอกให้แกเฝ้าไอ้เมยไว้ไง แกปล่อยให้มันหนีหายไปได้ยังไงฮะ
ผมขอโทษทีครับ เมื่อคืนผมเผลอหลับอะครับ
อีไอ้โง่เอ้ย มึงยังอยากมีชีวิตอยู่ไหมฮะ ไปลากคอยายเมยมา
ไม่ต้องหรอกค่ะ
อีเมย ฉันให้แกอยู่เฝ้าศพผัวแกเนี่ย แล้วแกหายหัวไปไหนมาฮะ
คือ เมื่อคืนฉันง่วงนอนนะคะ วิญญาณของคุณแน็กก็เลยอุ้มฉันไปนอนบนห้อง
วิญญาณ ผีเผลอมันมีที่ไหนล่ะเกี่ยวมาตอแหลไปหน่อยเลย แล้วนี่เอาชุดที่ไหนมาใส่ ทำไมถึงได้แต่งตัวดูดีขนาดนี้ นี่อย่าบอกนะว่าเขาให้สินสอดแกมาแล้วแล้วแกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เนี่ยสินสอดอยู่ไหนเอามาสินสอดอยู่ไหน
เจ็บเจ็บนะคะ
นี่มันแหวนประจำตระกูลของแน็กนี่ แกเอามาใส่ได้ยังไงคะไม
วิญญาณของคุณแน็กให้ค่ะ
นี่อย่ามาเล่นละครไปหน่อยเลย ผีมันมีจริงที่ไหน ถ้ามันมีจริงเนี่ยก็ให้มันบีบคอฉันเลย แน็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษอ่ะอย่าทำอะไรกูเลยนะ
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย กูรู้ทั้งหมดแล้ว ว่าพวกมึง เป็นคนวางระเบิดรถกูตั้งใจจะฆ่ากู กูจะเอามึงไปอยู่ด้วยมานี่เลย มึงก็อีกคนหนึ่ง กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
แน็กฉันขอโทษละฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะอโหสิกรรมให้ฉันเถอะนะ
ได้ ฉันจะอโหสิกรรมให้ ไปอยู่ในคุกสัก10 ปีนะ ฉันรู้ทุกอย่าง แผนชั่วที่พวกมึงสองคนทำกับกู กูมีทั้งหลักฐานกล้องวงจรปิดคลิปเสียง พวกมึงหนีไม่รอดให้กูแจ้งตำรวจแล้ว
ช่วยไม่ได้นะ รวยแล้วเสือกโง่เอง ที่มาโดนเมียฉันหลอกแบบเนี้ยโดนระเบิดตายไปซะ สมน้ำหน้า
แน็ก แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าคุณจะไม่ได้แต่งงานนะ ฉันเตรียมเจ้าสาวบ้านนอกไว้ให้คุณละ หวังว่าคุณจะชอบนะแน็ก
ไปเลยครับ
มึงใส่หัวไปได้แล้ว แล้วต้องขอบคุณมากนะ ที่มึงพาคนดีๆมาให้กู
ไอ้แน็ก นี่มึงยังไม่ตายเหรอ
เออกูยังไม่ตาย กูจะอโหสิกรรมให้มึงนะ เจ็บ พายสองตัวนี้ไปส่งตำรวจซะ
ได้ครับ
หยุดนะไอ้เจฟ แกเป็นคนของฉันแกไม่เสียดายไปฟังไอ้แน็กฮะ
ป้าอย่ามาโง่แถวนี้นะผมอ่ะเป็นคนของคุณแน็ก ผีหลอกอ่ะมันไม่น่ากลัวเท่ากับคนหลอกหรอก
นี่ป้าปล่อยฉันได้นะไอ้เจฟไป ไอ้เจฟ ไอ้เจฟ
ในเมื่อเรื่องทุกอย่างมันก็คลี่คลายแล้วอ่ะ หลังจากจัดงานศพของผม ผมจะจัดงานแต่งกับคุณนะ
เธอสวยคือใครทำฉันคลามและคลั่งไคล้ในเธอ
แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
รอยลิปสติกนั้น ที่เธอเคยจูบฉันยังจำฝังใจในสัมผัส กลิ่นหอมที่ยั่วยวนชวนให้หลงไปถึงใจ ก็รู้ว่าเธอใช่คนที่รอ เธอคือรักแท้
Action Project.